สวัสดีค่ะ พบกับข้าวตูอีกแล้วนะคะ ในรายการ Healthy Friday ค่ะ เริ่มแรกมาเลยนะคะ เห็นข้าวตูเนี่ยเริ่มเอาเทปเนี่ยมาแปะตามแขนนะคะ ทุกคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะข้าวตูเนี่ยมาเอาเทปเนี่ยแปะตามแขนทำไม ความสงสัยนี้นะคะข้าวตูได้มาจากนักกีฬาดังระดับโลกค่ะ ข้าวตูเนี่ยก็เลยสงสัยว่าจริงๆเนี่ยการแปะเทปแบบเนี้ยเป็นแค่แฟชั่น หรือว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างอื่น ซึ่งประโยชน์เหล่านั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งวันนี้นะคะข้าวตูมีนัดกับผู้เชี่ยวชาญค่ะ จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์แฟชั่น การแปะเทปสีบนตัว ถ้าพร้อมแล้ว ไปติดตามพร้อมกับข้าวตูเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ยศวิน
สวัสดีครับน้องข้าวตู
วันนี้ตูมีเรื่องมาอวดด้วย
อะไรครับ
นี่ดู
เอ้ยเทปอะไรเนี่ย
โอ้โห เนี่ยเขาตูไปเห็นแฟชั่นหนึ่งมาในนักกีฬาระดับโลกค่ะ เห็นเขาเนี่ยเอาพวกเนี้ยมาติดเป็นเทปสีๆอย่างเงี้ยติดตามตัว เขาตูว่ามันต้องเป็นแฟชั่นอะไรสักอย่างหนึ่งแน่เลย
มันไม่ใช่แฟชั่นครับแต่เทปอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องแล้ว
ทำไมไม่ถูกที่อาจารย์สีอย่างเงี้ยตูไปไล่สีมาเลยนะ
น้องข้าวตูครับอันนี้มันคือเทปกาวจริง
เทปกาวเหรอคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาติดกันคือเขาเรียกว่า Kinesio Tape
อะไรนะคะอาจารย์อีกสักรอบหนึ่ง
Kinesio Tape ครับ
Kinesio Tape เหรอคะ
ครับผมเนี่ยอาจารย์เตรียมมาแล้วเดี๋ยวไปดูกัน
โอ้โหอาจารย์ต้องเตรียมมา100 สีแน่เลยถุงใหญ่ขนาดนี้
มันมีอยู่แค่สี่
อ๋อ แล้วทำไมถุงใหญ่ขนาดนี้ล่ะคะอาจารย์
มันมีหลายแบบครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำดีกว่าค่ะว่ามีประเภทอะไรบ้างคะเนี่ย
ในกรณีของผ้าเทปนะครับทางกายภาพบำบัดเราเนี่ยจะใช้อยู่3ประเภท
ค่ะ 3 ประเภทค่ะ
นะครับประเภทที่1ก็คือ sport tape หรือเป็นผ้าเหนียว
ผ้าเหนียว
ใช่ครับ ประเภทที่2ก็คือ Kinesio Tape ก็คือเป็นสี
เป็นสีแบบนี้แบบประตูอย่างนี้แต่นี้ไม่ใช่
ที่เราเห็นว่าติดกันนี่เอง ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิด
มาแล้วแกะออกก่อนค่ะ โอ้ อุตส่าห์หลงแปะอยู่ตั้งนาน โอเคค่ะ แล้วประเภทสุดท้าย
ครับส่วนประเภทสุดท้ายเนี่ยจะเป็นผ้ายืด
เป็นผ้ายืด
ที่ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำใช่ไหมครับ
อ๋อ มักจะเห็นคนใช้ โอเคค่ะ แล้วเขาตัวว่าอันเนี้ยนะอาจารย์อะไรนะ Kinesio Tape ใช่ไหมคะ
ครับ Kinesio Tape ครับ
มันลักษณะมันก็เหมือนเทปกาวธรรมดานะคะ แต่ว่าอะไรคะที่ทำให้มันพิเศษกว่าเทปกาวปกติ
ครับต้องเล่าถึงประวัตินิดนึงอันนี้เนี่ยจะเป็น เทปที่คนญี่ปุ่นนะ
คนญี่ปุ่นมาชื่อญี่ปุ่นมากอาจารย์
เป็นคน ชื่อ คนญี่ปุ่นซึ่งเขาชื่อดร.คาเซ่
ดรคาเซ่ค่ะ
แต่เขาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
ซึ่งเขาดีไซน์หรือเขาออกแบบผ้าตัวนี้ออกมา เนื่องจากว่าการรักษาคนไข้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการนวด การดัดดึงข้อต่อต่างๆเนี่ยหรือการลูบเคยสังเกตไหมว่าเวลาคนมีอาการปวดแล้วทำไมลูบแล้วมันถึงจะดีขึ้น
ต้องลูบต้องลูบ
ลูบนิดนึงแล้วมันดี
ไปกระตุ้นเซนส์การเปิดลดความเจ็บปวด
ถูกต้องครับใช่เลยก็คือไปกระตุ้น
ค่ะ
sense หรือประสาทรับสัมผัสให้อาการปวดมันลดลง
ค่ะ
แต่ว่าในการรักษาเนี่ยเราสามารถที่เอามือเราไปสัมผัสนักกีฬาหรือสัมผัสคนไข้ตลอดเวลาได้ไหม
ไม่ได้เราจะเอามือไปแปะไว้อย่างนี้ตลอดเพราะจะตีเทนนิสก็ไม่ได้เหมือนกันใช
ถูกต้องมันทำไม่ได้ มันจะไปแปะได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะงั้นแล้วเขาเลยดีไซน์ให้เนื้อเทปตัวนี้โดยที่ด้านในของเทปเนี่ยครับจะเลียนแบบแนวของ
่
fingerprint ก็คือลายเส้นลายนิ้วมือของคนเรานี่เอง
อ๋อตูนึกออกแล้วคือในเนี้ยค่ะมันจะมีเป็นเหมือนลายนิ้วมือมันก็จะเหมือนว่าเป็นลายนิ้วมือคนไปกดพอเราดึงแปะเข้าไปเหมือนมีแรงกด
มีแรงกดหรือแรงสัมผัส
ใช่ก็เหมือนมีนิ้วมือไปแปะไว้ตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะงั้นก็คือช่วยในแง่ของการลดปวดก็ได้อย่างที่คุณเข้าตูบอกหรือในแง่ของการกระตุ้นกล้ามเนื้อก็ได้
ลดปวด อ๋อค่ะ
หรือการทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวหรือ relaxation ก็ได้
โอ้โหมีประโยชน์หลายแบบมาก
ใช่ครับ
ค่ะแล้วทำไมเขาถึงได้นิยมใช้กันคะอาจารย์
ตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยเขาเริ่มใช้ในนักกีฬาก่อน
นักกีฬา
เนื่องจากไอเดียที่ว่าพอเรารักษานักกีฬานักกีฬารู้สึกว่าดีขึ้นบรรเทาอาการปวดไปแต่เขาจำเป็นจะต้องกลับลงไปเล่น
อืม อืม
เหมือนการที่เขาลงไปเล่นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาไป
อ๋อ
hands-on หรือไปสัมผัสนักกีฬาได้ใช่ไหมครับเพราะงั้นเขาถึงดีไซน์ตัวนี้ในการที่ว่าเทปให้กับนักกีฬาแล้วนักกีฬาสามารถกลับลงไปเล่นได้โดยที่บรรเทาอาการเจ็บปวดลง
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โหมีความพิเศษมากนะคะโอเคแล้ว
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราเอามาใช้ในคนไข้ทั่วๆไป
อ๋อใช้กับคนไข้ทั่วๆไปได้ด้วยนะคะ
ได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วมันติดส่วนไหนได้บ้างคะอาจารย์
ก็ติดได้ทั่วตัวเลยครับตั้งแต่คอไหล่แขนบริเวณต้นขาก็ยังติดได้
ได้ทั่วตัวเลย อืม เดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบกันดีกว่าค่ะอาจารย์
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ นี่เขาตู้เห็นมาตามแฟชั่นนี้เลย
โอ้อันนี้นักฟุตบอลระดับโลกเลยนะครับ
แต่ฟุตบอลระดับโลกค่ะ
รู้สึกว่าภาพนี้เนี่ยจะมาจากฟุตบอลโลก
ถูกต้อง
ครั้งล่าสุดเนี่ย
สีสันสดใสค่ะนึกว่าแฟชั่น
สีสันสดใส เราสังเกตจะเห็นรอยย่นของเทปเขาไม่ได้ติดผิดนะครับอันนี้
เอาก็จะนึกว่าเขาขยับแล้วมันแบบอาจจะย่นตามผิวหนังอย่างเงี้ยค่ะ
ย่น ไม่ใช่ครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่ให้เกิดขึ้นเลย
มันจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ยังไงอะคะ
เอฟเฟกต์ก็คือพอเราติดเทปไปแล้วเนี่ยพอเขามีการเคลื่อนไหวของร่างกายใช่ไหมครับเทปก็จะมีการย่นตัวเข้าหากันใช่ไหมครับดึงตัวเข้าหากันจึงทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยมีการขยายตัวเกิดขึ้น
อืม อ๋อ
เพราะงั้นพอเนื้อเอาผิวหนังเนี่ยมีการหดขยายตัวเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้การไหลเวียนบริเวณนั้นดีขึ้น
ดีขึ้นโอ้โห นึกว่าย่นธรรมชาติและติดแบบนี้นี่คือใช้เฉพาะที่บาดเจ็บอย่างเดียวหรือเปล่าคะหรือว่าแค่แบบอยากจะดูแข็งแรงขึ้นก็ติดได้
ส่วนใหญ่ต้องบาดเจ็บต้องมีปัญหาถึงจะติดครับ
ส่วนใหญ่ต้องบาดเจ็บ อ๋อ
เพราะว่า ถ้าไม่บาดเจ็บก็ไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นักคือมีงานวิจัยหลายๆงานวิจัยที่ทำการวิจัยกับคนปกติ
อ๋อมันไม่มีผล
ซึ่งผลของการวิจัยก็คือไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นักในแง่ของการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อหรือในแง่ของการลดปวดเนี่ยเขาไม่บาดเจ็บเขาไม่ปวดอยู่แล้ว
อ๋อ เขาไม่บาดเจ็บไม่ปวด
ใช่ไหมครับ
แล้วนี่มันมี keyword ในการแบบว่าแปะไหมคะต้องแปะตามแนวไขสันหลังแนวกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
keyword ส่วนใหญ่การติดก็คือติดตามลายกล้ามเนื้อครับ
ตามลายกล้ามเนื้อ
เพราะงั้นผู้ติดจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับสรีรวิทยารู้เกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์ก่อน
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องวินิจฉัยให้ได้ว่า ผู้ป่วยหรือนักกีฬาเนี่ยมีการบาดเจ็บเนื่องจากอะไรเราถึงจะสามารถติดแล้วให้ผลของเทปได้อย่างถูกต้อง
อ๋อแปลว่าการติดคนละแนวคนละเทคนิคนี่คือในการรักษาคนละแบบกัน
ใช่ครับ
อ๋อต้องใช้ผู้รู้ในการติดด้วย
เนี่ย ใช่ครับเนื่องจากการติดแต่ละทิศทางไม่ว่าจะเป็นติดจากส่วนปลายมาหาส่วนต้นหรือการติดส่วนต้นมาหาส่วนปลายเนี่ยก็ทำให้ผลของเทปแตกต่างกันแล้ว
อ๋อมันแตกต่างกันด้วยมีความละเอียดอ่อนเยอะมาก
ใช่ครับ ใช่ครับหรือแรงตึงที่ต่างกันเช่นแรงตึงของเทป 10% แรงตึงของเทป 25% 50% ก็ให้ผลต่างกันครับ
โอ้โห โอ้โหโอเคค่ะไหนดูรูปต่อไปนี่เขาติดที่เหมือนด้านข้างค่ะ
บริเวณด้านข้างถ้าดูจากภาพนะครับตอนนี้นักกีฬาเขามีการบาดเจ็บบริเวณของกล้ามเนื้อลำตัวกล้ามเนื้อท้องทางด้านข้างเทปนี้เขาติดเพื่อ ลดการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณที่เขาบาดเจ็บ
ลดการทำงานของกล้ามเนื้อ
ใช่ทำไมถึงลดเพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อบาดเจ็บแล้วเราต้องการให้เขาพัก ใช่ไหมครับ
อ๋อถ้ายิ่งไปทำงานมันก็เหมือนยิ่งไปเสริมให้มันอักเสบมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ใช่ให้มันทำงานมากขึ้นให้มันบาดเจ็บมากขึ้นเพราะงั้นเทปนี้ที่นักกีฬาติดเนี่ยก็คือทำให้กล้ามเนื้อบริเวณที่เขามีการบาดเจ็บเนี่ย
อ๋อ
มันทำงานลดลง
มันได้พักบ้างโอเคค่ะค่ะเดี๋ยวดูภาพต่อไปดีกว่าโอ้โหอันนี้ติดเพื่อความสวยงามอย่างเดียวหรือเปล่าคะเนี่ยอาจารย์
น้อยลงได้พักใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น fan shape ครับ
แฟนเชฟ
ก็คือเป็นร่างแหออกมาลักษณะนี้เนี่ยเขาติดเพื่อการลดอักเสบครับ
ลดอักเสบ
ใช่ครับในเคสนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องจึงทำให้มีการบวมอักเสบเกิดขึ้นเขาเลยตัดเป็น
โอ้โห
fan shape ลักษณะนี้ครับ
โอ้โหติดเยอะมาก นึกว่าเพื่อความสวยงามเราก็เป็นบิกินี่
ไม่ใช่ครับ
โอเคค่ะภาพต่อไปอ๋ออันนี้ติดที่แขนนี่คล้ายๆข้อตูติดแล้วอาจารย์
ใช่วิเคราะห์ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของ golfer elbow ครับ
Golfer elbow
เป็น golfer elbow ครับก็คือเขาติดกล้ามเนื้อบริเวณ forearm เท่าที่สังเกตเขาน่าจะติดจากส่วนปลายมาส่วนต้น ก็คือช่วยในแง่ของให้กล้ามเนื้อบริเวณแขนเนี่ยให้ทำงานลดลง
เห็นเขาติดตรงข้อมือด้วยค่ะอาจารย์มีติดตรงข้อมือด้วย
ตรงนี้อาจจะเป็นการ cover เทปเฉยๆเพื่อไม่ให้ปลายมันหลุด
อ๋อเพื่อให้เทปมันอยู่กับที่
ใช่ครับเพราะว่าการเล่นกีฬาบางทีเขาต้องมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าเขาสะบัดข้อมือตรงนี้มันอาจจะหลุดออกมาได้
ใช่ครับอาจจะหลุดได้ก็เป็นลักษณะของติด
ก็เลยเป็น
cover ไว้เฉยๆครับ
cover ไว้โอเคค่ะ อันนี้ติดตรงอ๋อ
บริเวณคอครับอันนี้
อยู่ตรงต้นคอ
ใช่ครับอันนี้ก็คือเขามีการ ติดตามลายกล้ามเนื้อบริเวณของกล้ามเนื้อคอ
อ๋อบริเวณกล้ามเนื้อคอ
คิดว่าได้มีการบาดเจ็บของบริเวณกล้ามเนื้อ
อาจจะสะบัดหัวแรงไปนิดนึง
ใช่ ใช่ครับครับ
ค่ะ อันนี้ช่วยให้กล้ามเนื้อพักเหมือนกัน
เท่าที่ดูนะครับก็คือติดจากส่วนต้น
ส่วนต้นตรงนี้
บริเวณบ่าครับ
ตรงในบ่าค่ะ
แล้วก็ ดึงขึ้นมาบริเวณหลังกกหู นะครับอันนี้ก็คือติดจากส่วนต้นมาส่วนปลายเพราะงั้นเทปลักษณะนี้จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อ
ส่วนต้น อันนี้จะเป็นตัวกระตุ้นกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
โอ้โหมันมีความละเอียดมากกว่าที่เราจะติดเทปได้ต้องรู้ลายกล้ามเนื้อต้องรู้ว่าทำเพื่ออะไร
ใช่ครับ
มีเทคนิคการติดที่ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ติดจากทิศทางแล้วก็จากแรงดึงที่ต่างกัน
แรงดึงก็แตกต่างกันก็มีผลเหมือนกัน
ใช่ครับ
เราก็เห็นภาพมาคร่าวๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเห็นภาพจริงดีกว่าวันนี้เขาตูมีเคสมาค่ะอาจารย์
ได้เลยครับ
อยากให้อาจารย์ยศวินช่วยนะคะทำการรักษาด้วยการใช้เทปหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
ส่วนว่าเขาเนี่ยจะบาดเจ็บที่ส่วนไหนนะคะแล้วก็จะใช้เทคนิคอะไรในการติดเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ พี่ไผ่มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไผ่
โทษทีครับช้านิดนึง
สวัสดีครับผม
โอ้ทิ้งจักรยานมาเลย
ใช่ทิ้งจักรยาน
โอ้ยเป็นไรมาครับเนี่ย
ข้อเท้ามันเหมือนจะพลิกครับ เมื่อวานนี้ขี่จักรยานแล้วตอนลงมันไม่ค่อยดี
ครับ ตอนนี้ยังลงน้ำหนักไม่ค่อยได้เลยนะ
ใช่ครับเมื่อวานมันตึงๆอยู่นึกว่าไม่ค่อยเจ็บมากแต่ตื่นเช้ามามันเริ่ม
วันนี้เริ่มปวดเลย
ครับมันไม่รู้บวมมัน
เริ่มปวด
แสดงว่าอาจจะมีอักเสบเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ
ตึงๆครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ลองติด นะคะติดเทปให้พี่ไผ่ดูไม่ทะลุ
ได้เลยวันนี้ผมเตรียมเทปมา
ครับ
เดี๋ยวจะลองติดดูซิว่า ในกรณีข้อเท้าพลิกเนี่ยเราจะใช้เทป Kinesio Tape เนี่ยอย่างไร
มีสีแบบนี้คือสีต่างกันไหมคะอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยสีเนี่ย บ่งบอกถึงจิตใจเท่านั้นเอง
อาเธอมาบอกถึงจิตใจพี่ไผ่ชอบสีไหน
ใช่
ถ้าของผม
ดีคะ
เพราะ
แมนๆต้องขอชมพูได้ไหม
หนูว่าแล้วว่าพี่ไผ่ต้องเป็นผู้หญิงไอ้ผู้ชายหวานๆ <laughs> มาค่ะสีชมพูติดได้ไหมคะอาจารย์
ติดได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันบอก
ติดได้
character ในแต่ละอย่างเหมือนกันก็คือว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็ดูเห็นไหมบึกบึน
บอก character
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับอย่างพวกนักกีฬารักบี้นักกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็จะ
อ๋อ ใส่ไปข่มคู่ต่อสู้
อืม
ใช่ดูบึกบึนนิดนึงแต่พวกสีชมพูสีฟ้าเนี่ยก็จะดูในแง่ของการให้มัน soft ให้
ตีเทนนิส
ให้ผมเปลี่ยน
relaxation
สวยๆอย่างงี้
เป็นสีฟ้าได้ไหมครับสีฟ้าเพราะมันเข้ากับ
ใช่ครับ
เข้ากับจักรย
จักรยาน
ได้เลยครับแต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยอย่างในคลินิกเราเนี่ยต้องกลับไปทำงานต้องไปใช้ชีวิตทั่วไป
าน
ครับ
ก็จะชอบเป็นสีเนื้อมากกว่า
ดูเนียนๆกับชีวิตไปก่อนโอเคค่ะมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มแรกอาจารย์ต้องให้พี่ไผ่ทำยังไงก่อนไหมคะ
ใช่ครับ ต้องนอนบนเตียงเลยครับ
นอนเลยเหรอครับ
ต้องนอนเลยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าต้องการให้ร่างกายได้มีการผ่อนคลายมากที่สุด
ถอดรองเท้านะครับ
ผ่อนคลายอ๋อ
นะครับ นั่งเหยียดขาตรงหรือไปสั้นที่นอนก็จะดีกว่านะครับ
นอน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับในกรณีที่ข้อเท้าพลิกนะครับส่วนใหญ่เริ่มแรกก็จะมีอาการ ปวดบวมเนื่องจากอาการอักเสบก่อนเพราะงั้นเทป2เทปแรกที่ผมจะติดลงไปเนี่ยก็คือผมจะทำในกรณีที่ว่าต้องการที่จะลดบวม
อืม ลดบวม
นะแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนบริเวณที่บาดเจ็บโดยที่เราจะติดเทปเนี่ยเป็นลักษณะของ fan shape
Fan shape
ก็คือเราจะติดเป็นริ้วๆอย่างนี้
เป็นริ้วๆ
นะครับสาเหตุที่เป็นริ้วๆก็คือต้องการให้เทปเนี่ยทำงานที่บริเวณที่ชั้นผิวหนังเท่านั้น
อืมค่ะ
นะครับ วิธีการติดก็คือเราจะติดบนลงล่าง
จากบนลงล่าง
นะครับสาเหตุที่บนลงล่างเพราะว่าเราต้องการการ recoil ของเทปขึ้นไปด้านบน
อ
ทำไมต้องขึ้นไปด้านบนก็เพราะว่าการที่มีการปวดบวมเนี่ยเราต้องการให้ของเหลวที่มันค้างอยู่เนี่ย
ืม
ขึ้นไป
อ๋อ เพราะว่าเวลาบวมเนี่ยคือเหมือนเลือดแล้วเนี่ยมันจะไหลลงมาลงด้านล่างมันทำให้มีอาการบวมมากขึ้น
ด้านบน ใช่ครับ
มีความร้อนมากขึ้นตอนนี้เราต้องการที่จะไล่ขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ ไล่ให้เขาขึ้นไปนี่ผมก็ดึงแรงดึง ตรงนี้เนี่ยเราดึงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในกรณีที่เราต้องการ
อ๋อมีแรงดึง อืม
การลดบวมจริง แรงดึงเนี่ยอยู่ที่ 10% ของเทปเท่านั้นเอง
อ๋อ 10%
ถ้าเราสังเกตก็คือ 100% เราดึงมา
ดึงมาแล้ว
ใช่ไหมฮะนี่คือ100นะครับเพราะงั้นเราเอาแค่ต้องการแค่
100
10% เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีของการลดบวมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
อ๋อ ดึงนิดๆพอเรียบ
นิดเดียวน้อยมาก นะฮะน้อยมาก
มันไม่เย็นไม่ร้อนอะไรเลยเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับ
พี่ไผ่อยากรู้สึกแบบไหนดีคะ
ใช่ๆปกติแบบเทปอะไรอย่างเงี้ยที่แปะหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเดี๋ยวมีเย็นมีร้อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มัน
อ๋อ
ตรงนั้นไม่มีครับไม่รู้สึกเลยเพราะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
นี่จะมา
ผลของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ผลของความร้อนหรือความเย็น
อ๋อ
อืม
แต่จริงผลของเขาก็คือในแง่ของการ recoil ของเทป ในการหดกลับของเทป
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะทำเป็นร่างแหนะครับก็จะทำ
อ๋อต้องติดสองแนวเลยเหรอคะ
2แนวครับคือเทคนิคของการลดบวมเนี่ยเราจะใช้เป็นลักษณะของการติดแบบเป็นร่างแหเพื่อให้ครอบคลุมบริเวณพื้นผิวที่มีอาการบวมให้มากที่สุด
อ๋อ อืม
นะครับ
อันนี้เป็นลดบวมจากการบาดเจ็บ
ดึง จากการบาดเจ็บนี่ครับเรียบร้อย นี่คือการติดลดบวมก่อนในช่วงแรก
โอเค อันข้างกายลดบวม
แต่ว่าในกรณีที่ข้อเท้าพลิกเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ากล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างของข้อเท้าเรานะครับแล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยซึ่งพอข้อเท้าพลิกปุ๊บกล้ามเนื้อตัวนี้มักจะทำให้เกิดการบาดเจ็บร่วมด้วยแล้วก็อาจจะมีการอ่อนกำลัง
อืม มันอาจจะมีการอักเสบ อ่อนกำลังลง
นะเพราะงั้นเราก็จะใช้เทป ตัวหนึ่งซึ่งเราตัดเป็นลักษณะของ I strip เนี่ยก็คือติดแนวจากด้านบนลงด้านล่างเหมือนกันอันนี้เพื่อต้องการการ
ค่ะ
recoil ของเทปขึ้นไปเพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อที่มีการบาดเจ็บเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น นะครับ
อ๋อค่ะ อาจารย์ค่ะข้าตูสังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะว่าปกติเทปมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ แต่ว่าอาจารย์ตัดมาเป็นมนๆแบบนี้ อันนี้เพื่อความสวยงามอย่างเดียวหรือว่ามันมีประโยชน์อะไรด้วยคะ
การเล็มขอบของมันมีความหมายครับต้องเข้าตู้สังเกตได้ว่าถ้าเราติดเทปบริเวณร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นมุมที่เป็นลักษณะของแหลมๆอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเราเคลื่อนไหวร่างกายหรือเราโดนเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยก็
มันจะล่นออกมา
เทปเขาจะม้วนได้ง่าย
อ๋อจะม้วนได้ง่าย
หรือหลุดร่อนได้ง่ายเพราะงั้นเราก็ต้องราวขอบนิดนึง
อืม อ๋อ
เพื่อลด อาการตรงนั้นลงไป
การ อ๋อ โอเค
อันนี้เดี๋ยวผมจะติดตรงบริเวณด้านข้างขานะครับก็คือเป็นกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างซึ่งกล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ยช่วยในแง่ให้เท้าเนี่ยบิดออกทางด้านนอกเนื่องจากว่าข้อเท้าพลิกเนี่ยจะทำให้เกิดการบิดเข้าด้านใน ใช่ไหมครับ
อ๋อบิดผิดรูปไป
บิดเข้าด้านในเนื่องจากว่าเอ็นด้านนอกมีการยืดหรือการฉีกขาดเกิดขึ้น
อืม
นะครับเพราะงั้นเราก็จะติดเพื่อกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อทางด้านนอก
ค่ะ
นะครับวิธีการติดก็คือเราติดไปบนกล้ามเนื้อเลยถ้าเรารู้ในแง่ของกายวิภาคศาสตร์เราก็สามารถที่จะทำได้ในตัวของกล้ามเนื้อได้
ค่ะ อืม
นะครับคือเราติดทางด้านนอกใช่ไหมฮะติดที่บริเวณจุดเกาะของกล้ามเนื้อเสร็จแล้ว เราก็จะทำการ ดึงเทป
ดึง
นะฮะ การกระตุ้นเนี่ยเราจะติดอยู่ที่ 50% ของเทป
50% คือมากกว่าเมื่อสักครู่ที่เป็นร่างแห
ใช่ครับเพราะงั้นเราจะดึงเทปเนี่ยนี่100 ใช่ไหมครับเพราะงั้นเราก็จะดึงแค่
อันนี้ 100ค่ะ 50
50% นะฮะแล้วก็ให้เหยียดกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับแล้วก็
พี่ไผ่เจ็บไหมคะ
เจ็บครับ
นิดนึงนะครับโทษทีครับแล้วเราก็จะติด ลงไปที่บริเวณกล้ามเนื้อ
แล้วถ้าเกิดติดผิดอย่างนี้จะมีผลยังไงคะ
ถ้า ผิดทิศทางใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ผลก็คือตรงกันข้ามสิครับก็คือถ้าเราปิดติดจากปลายไปหาต้นเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อนี้ทำงานลดลงยับยั้ง
อ๋อ อันนี้อ่อนกำลังอยู่แล้วก็ยิ่งอ่อนลงไปอีก
ยิ่ง ใช่ครับเพราะงั้นจำเป็นจะต้องมีความรู้ด้วยนะในแง่ของการติด
เพราะฉะนั้นต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนติดนะคะ
นะครับ ใช่ครับพอเทปเนี่ยเขาได้ความร้อนจากร่างกายของเราเนี่ยครับก็จะติดแน่นขึ้นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือผมติดกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณด้านหน้าคุณไผ่ลองเกร็งกล้ามเนื้อนิดหนึ่งจะสังเกตเห็นเป็น
ครับ
ลำกล้ามเนื้อบริเวณด้านหน้ากล้ามเนื้อตัวนี้จะช่วยในการกระดกปลายเท้าขึ้น
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเสริมความมั่นคงของข้อเท้าด้านหน้า
ของข้อเท้า ค่ะ
นะครับ ผมก็จะติด ลักษณะเดียวกันก็คือเป็นการกระตุ้น กล้ามเนื้อตัวนี้นะครับ ติด
ก่อนเช็ดก่อนที่เราจะติดนี่คือต้องทำความสะอาดผิวหนังบริเวณนั้นเช็ดให้แห้งก่อนค่ะเพราะว่ามีเหงื่อหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้การติดเนี่ยมันลดประสิทธิภาพลงได้
ควรจะใช่ครับต้องใช้ได้แห้ง ใช่ครับโดยปกติแล้วในอย่างนักกีฬาเนี่ยการที่เราจะติดเทปก่อนที่เขาจะลงไปแข่งหรือลงไปซ้อมเนี่ยเราควรจะติดอย่างน้อย30นาที
ค่ะ
30 นาที
30 นาที
ไม่ใช่ว่าติดปุ๊บแล้วลงไปเลยหลุดหมดเลยครับ
แล้วลงได้เลย จะมีริ้วแมงกะพรุนอยู่ด้วย <laughs> อันนี้ก็คือต้องทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวสัก
เรียบร้อย ใช่ครับ ประมาณ30นาทีครับโดยส่วนใหญ่
30 นาทีแล้วก็จะลงเดินได้
ใช่ครับก็ใช้ กิจวัตรตามปกติหรือออกลงไปเล่นกีฬาก็ได้
มีข้อแนะนำการปฏิบัติตัวหลังจากที่ติดเทปไหมคะ
ถ้าติดเทปแล้วก็คือทำได้ทุกอย่างตามปกติแต่ว่าในกรณีที่ เราต้องอาบน้ำก็สามารถที่จะอาบน้ำได้แล้วก็เอาผ้าขนหนูเนี่ยซับเบาๆหรือเป่าพัดลมปกติ
ค่ะ ซับเอา
นะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ไดร์เป่าผมนะฮะ
อ๋อ
เป่าซะหน่อยสวยๆหวีหวี
ไม่ต้องลอกออกก่อนอาบคืออาบไปได้
ครับผม
อาบได้
เลย
อาบได้ตามปกติเลย
เลย
แล้ว
ก็ให้น้ำผ่านตามปกติ
ถ้าลอกแล้วเอาไปแปะใหม่แบบเสียดายอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับก็คือลอกแล้วเนี่ยกาวก็จะหมดสภาพแล้วครับเพราะงั้นก็ติดได้ครั้งเดียว
ทิ้งเลย
พี่ไผ่คะก่อนแล้วก็หลังติดเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตอนก่อนติดก็จะไม่กล้าลงน้ำหนักมากนะครับแล้วมันรู้สึกมันปวดมันบวมแต่พอติดแล้วมันดึงแล้วมันดูกระชับขึ้นก็มั่นใจขึ้นด้วย
อ๋อให้มั่นใจด้วย
นิดนึง ครับผมรู้สึกว่ามันช่วยกระชับตรงเนี้ย
มันช่วย support ตรงส่วนที่เราบาดเจ็บไว้
ใช่ เหมือนกับเราก็ไม่ได้เอียง ไปเพราะมันพลิกอย่างเงี้ยมันก็เจ็บนี่เหมือนมันก็ดึงเราไว้หน่อยอย่างเงี้ยครับ
อาจต้องใช้ระยะเวลาก็คือแปะไว้อีก
ใช่ใช้ระยะเวลาด้วยแล้วก็แปะไว้
2-3 วัน
2-3 วันแล้วระหว่างนั้นก็อาจจะใช้ความเย็นร่วมด้วยก็ได้
ประคบ
ประคบเย็น
ประคบเย็น
เย็นประคบเย็นร่วมด้วยได้โอเคอันนี้พี่ไผ่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ไผ่แบบหายเร็วๆนะคะโอ
ร่วมด้วย
ขอบคุณครับ
เคคราวนี้ถึงตาเข้าตูแล้วค่ะอาจารย์ค่ะอย่าลืมเข้าตูอยากแบบช่วงนี้แบบซ้อมลีดอย่างนี้มันแบบเจ็บอะอาจารย์
เนี่ยสะบัดมากยกแขน
สะบัดมากเกินไปค่ะ
มากเกินไป
acting มากไปหน่อย
แล้วยังไงครับ
เจ็บตรงนี้ค่ะบริเวณแขนเนี่ย
บริเวณแถวข้อศอกแถวนี้
ใช่ใช่ค่ะเพราะเหมือนแบบมันถูกแบบดึงอย่างเงี้ย
ผมว่าอาจจะกระชากมากเกินไปละคุณข้าวตูอาจจะซ้อมมากเกินไปแล้วทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้มันเกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นเป็นกล้ามเนื้อแล้วก็เอ็นกล้ามเนื้องั้นเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดีกว่า
ใช่ค่ะ โอเคสีชมพูเลยค่ะอาจารย์เป็นผู้หญิงสดใสค่ะอาจารย์
เนาะ สีชมพูนะสีชมพู เพราะงั้นเทคนิคที่อาจารย์จะทำให้ก็คืออาจารย์จะทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ลดการทำงานของเขาลงเพื่อให้เขาได้พักบ้าง
อ๋อ
นะครับอาจารย์ก็จะติดบริเวณส่วนปลายของกล้ามเนื้อก่อนนะเสร็จแล้ว ตัวยืดกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับผมก็จะติดขึ้นมาทางด้านบน
อ๋อ ค่ะ
คราวนี้เราใช้แรงดึงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20% ของเทปนะครับ
20%
อันนี้ก็คือเราต้องการผลในการ recoil กลับทางด้านล่าง
ค่ะ
recoil ลงมาเพื่อให้กล้ามเนื้อตัวนี้ลดการทำงานลงอีกเทปหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะติดที่บริเวณเอ็นของกล้ามเนื้อที่มีการบาดเจ็บเลยทับไปบนนั้นเลย นะครับ
ติดขวาง
ติดขวางครับผม แต่เทปนี้เนี่ย ผมจะ ให้แรงดึงอยู่ที่ประมาณ 50%
50% เยอะขึ้นมาอีก
เยอะขึ้นมานิดนึงแต่เทปตัวนี้เนี่ยเราติดเพื่อต้องการให้เทปเขาดึงบริเวณผิวหนังของคุณเข้าตูเนี่ยขึ้นมาลักษณะนี้ เหมือนเราขยุ่มเขาขึ้นมา
ขยุ่มเขาขึ้นมา
เพื่อให้การไหลเวียนของเลือดใต้ผิวหนังบริเวณเอ็นเนี่ยดีขึ้นซึ่งมีผลทำให้การไหลเวียนมันดีใช่ไหมครับการสมานของเขาก็จะดีขึ้น
ค่ะ
นะครับ
แต่เขาก็จะขยับได้ใช่ไหมคะ
อาจจะ ก็ขยับได้ active
ขยับได้ปกติ
ทำกิจกรรมได้ตามปกติ
อ๋อนี่
เพียงแต่ว่าตัวเทปเนี่ยก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อบริเวณเนี้ยที่มีการบาดเจ็บเนี่ยทำงานน้อยลงเท่านั้นเอง
แต่พอเวลางออย่างนี้คือมันอาจจะดูมีรอยนะแต่พอดึงกลับมาคือมันกลับมาเรียบเหมือนเดิมอ๋อ
นะครับ ก็กลับมาเท่าเดิมก็กลับมาเท่าเดิมครับ
สามารถทำกิจกรรม
กิจกรรมได้ซ้อมลีดได้เหมือนเดิมครับผม
สำเร็จได้ค่ะและนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของการพันผ้าเทปนะคะเพื่อการรักษาค่ะจริงๆยังมีอีกหลายเทคนิคใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าเราเลือกเทคนิคที่พบบ่อยนะคะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากอะไรสักเล็กน้อยเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ครับ ครับการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ถ้าออกกำลังกายแล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับให้ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นนักกายภาพบำบัดหรือหมอเพื่อวิเคราะห์ว่าการบาดเจ็บนั้นเกิดจากอะไรนะครับและจะนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดเทปเองก็ดีครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยศวินมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะขอบคุณพี่ไผ่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวนะคะของเราในวันนี้ค่ะ Kinesio Tape เนี่ยดูเหมือนเป็นเทปธรรมดามากๆเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแฝงไว้ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็เทคนิค ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ จึงต้องหมั่นที่จะดูแลสุขภาพ ส่วนในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ติดตามชมกันในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา3คนต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ